ก็ต้องขอสวัสดีนะครับคณะ อาจารย์นะครับจากราชภัฏสกลนครนะครับที่มา
สนับสนุน
ให้คำปรึกษาวันนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับ
ที่เลี้ยง ดีแล้ว
ส่วนผมก็ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงแพะแกะตำบลนาโศกนะครับ แล้วก็มีสมาชิกที่รวมอยู่นี่ก็หลายคนนะครับคณะกรรมการก็เกือบจะพร้อมทุกคนเนาะ นั่งอยู่ข้างหลังนี่คือรองประธานนะครับ ท่านโชติฉบับพาณิชย์นะครับ วันนี้เป็นเหรัญยิกนะครับพิวัฒน์จันทองสุข
ทำหน้าที่เลขาด้วย
ครับ
เลขาสองตำแหน่ง
แล้วก็
สมาชิกใหม่ทุกคน
เลเลขาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละเนาะเอาเอาได้กันแล้วที่ผม มารู้จักแพะนะครับผมมีมีเอ่อ เอส เค Farm นะครับแต่ก่อนผมเลี้ยงหมูเป็นทำฟาร์มหมูตรงนี้นะ เพื่อเอา ปุ๋ยเนี่ยมามูลมาเข้าเขามาบำรุง ดิน ครับพอดีมันเลี้ยงหมูมาหลายปีแล้วมันก็ มันไม่ไปไหนมาไหนมันมันจะประสบแต่ภาวะขาดทุนเสียส่วนใหญ่นะครับหรือว่าอยู่ตัวเลี้ยงหมูกำไรน้อย พอดีก็ได้ข่าวจาก วิทยุชุมชนนะเขาได้ หรือว่าร้านตีการเกษตรสนับสนุน กับวิทยุชุมชนนะ เขาบอกต้องการสมาชิกเลี้ยงแพะ ซื้อแล้วก็จะซื้อคืนด้วย นะครับซื้อมาเลี้ยงแล้วก็รับซื้อคืนทุกตัว ผมก็เลยสนใจ เข้าไปอบรม กับลูกสาวนะครับในวันนั้นปีนั้นนะ ผมยังไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าแพะเลยนะว่าหน้าตาแพะเป็นยังไงแต่ผมได้ฟังจากวิทยุชุมชน
แล้วเอามาเลี้ยงกี่ตัวตัวครับ
ผมเอาเริ่มต้นผมขายหมูไปได้สองหมื่นห้าผมมาเลี้ยงห้าตัวเพราะว่าช่วงนั้นแม่พันธุ์ตัวละห้าพันบาท
ห้าตัว ปีแรกนะ
ครับทีแรกนะครับเริ่มต้น
เลี้ยงผ่านไปหนึ่งปีเพิ่มเป็น
ผมเลี้ยงมาได้ไม่ถึงหนึ่งปีครับได้หนึ่งเดือน
ไม่ถึงหนึ่งปี
เพราะว่าผมซื้อแม่ท้องมาได้หนึ่งอาทิตย์ผมซื้อมาห้าตัวออกออกลูกไปสี่แม่
เออเป็นเก้าแล้วนะเป็นเก้า
นะครับ ทำให้ผมตกใจแล้วทีเนี้ยผมเริ่มมีความหวังแล้วเอ้าทำไมมันรวดเร็วอย่างนี้เพราะซื้อแม่ท้องมาเนาะ
เดือนเดียว
ใกล้คลอด ถึงหนึ่งเดือนผม ก็ขายหมูเพิ่มอีกเพราะว่าผมยังไม่ได้ ละ ฟาร์มหมูผมยังไม่ได้ปิด ผมก็ขายหมูแล้วก็ไปซื้อแม่มาเพิ่มอีก ทีละห้าตัว พอครบแม่ได้ห้าอ่าทีละห้าตัวได้ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว
ผมก็ไปสั่งตัวผู้มาเพิ่มตัวหนึ่งมาคุมฝูง
ครับ
ทีนี้เข้าระบบเลยทีนี้ แม่ที่มันออกลูกแล้วมันก็ผสมพันธุ์ พอถึงห้าเดือนมันก็ออกลูก ช่วงแรกนะผมรู้สึกว่าดวงผมจะสมพงษ์กับมันพอสมควรเพราะว่าทำไมผมถึงไปไว ลูกแพะที่ออกมาทำให้ผมหนักใจเลยผมไม่มีแพะขายช่วงนั้นเพราะว่ามีแต่ตัวเมียเขาซื้อแต่ตัวผู้ กับแพะเนี่ย ผมก็เลยหนักใจเอ๊ะจะทำยังไง มันก็เลยเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วภายในหนึ่งปียี่สิบแม่ผมได้แพะ เกือบร้อยห้าสิบตัว
แล้วทำไมมันเพิ่มเร็วอะครับ
ในฟาร์ม ลูกลูกอายุแต่ก่อนผมก็บริหารจัดการฟาร์มยังไม่ไม่ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ลูกขอให้มันเป็นสัตว์ ตัวผู้ทับหมดเลยท้องหมดเลยเอาไปมาก็แม่ก็ออกลูกลูกก็ออกลูกได้หลานได้เหลนออกมา มันจะออกลูกพร้อมกันหลายๆตัวทีนี้มันแทบจะเอาไม่ไหวแพะขยายพันธุ์รวดเร็วมาก
ตอนที่ได้เยอะสุด ในฟาร์มนี้มีกี่ตัว
เยอะสุดในฟาร์มนะผมเลี้ยงมาได้สามปีแพะของผมในฟาร์มเนี่ยรวบรวมแล้วนะได้สามร้อยกว่าตัวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วก็ตัวแม่ที่พร้อมให้ลูกก็มีอยู่สองร้อยสี่สิบหกตัว